นี่แดนมังกรพญานาคนะครับ
นะเข้า
อ่ะ
ถ่ายวิดีโอ
เออ สวยที่สุดนะครับ คือสวยที่สุดในประเทศไทยที่นี่แห่ง นครปฐม อำเภอสามพรานนะครับ ก็มาชมมาเที่ยวได้นะครับ ที่นี่สามพรานนะครับสวยมากแดนมังกรนะครับ อยู่ ยอดสูงสุดนะครับแดนมังกรนะครับ แดนมังกรนะครับ สูงสวยที่สุดแห่งสามพรานนะครับ ไปกลับยัง มา แดนมังกร สูงที่สุดแห่งสามพรานนะครับ ลงลงทางลง
ข้างบนก็คือจะเป็นอ่ะพระปฐมองค์แรกขึ้นด้านนู้นเลยค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ถ้าจะขึ้นเอาด้าน
รองเท้าอยู่ไหน
อ๋อแต่ถ้าลงก็ด้านนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ตอนลงแล้วก็สามเรา
ครับครับครับ
นี่นี่ใหม่
ขึ้นข้างบน
เข้าไปหน้าหน้าหน้าหลัก
ขึ้นข้างบน
อ่ะเราเปิดกล้องง่ายกว่า
สูงมากนะครับแดนมังกรแห่งสามพรานนะครับ ขึ้นมาแล้วยังมีต้นโพข้างบนนะครับ
เขาจะลง
นี่คือทางลงนะครับ คือทางลงจากแดนมังกร ตรงนี้ก็จะทำแท่นพระนะครับ
รองเท้าเราถอดอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างนู้น อยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับ
เอา ข้างล่างไหน
นี่ไงอยู่ไทย ใต้ท้องมังกร
เนี่ยรองเท้า ไม่ได้อยู่ เราถอดไว้ทางนู้น
นี่
มันไม่ใช่แล้วมันทางลงแล้ว รองเท้ามันอยู่นู่นแล้วมา
เราไม่ได้ขึ้นใส่รองเท้าขึ้นมา
ใส่
เขาไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นมา นี่คือใต้ท้องมังกรนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับสามพรานนะครับ คือแดนมังกรนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ใต้ท้องมังกรนะครับ อันนี้ทางลงนะครับ ทางขึ้นไม่ได้ถ่ายนะครับก็ถ่ายทางลงเอานะครับ ก่อนขึ้นไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ถ่ายตอนลงนะครับ นี่คือใต้ท้องมังกรนะครับ นี่ใต้ท้องมังกรนะครับสวยงะสวยมากนะครับ คนก็มาเที่ยวเยอะนะครับ คนไทยก็มาเที่ยวได้นะครับ เกิดมาชาติหนึ่งก็มามุดใต้ถ้ำมังกรนะครับ ใต้ท้องมังกรนะครับมาขอโชคขอลาภได้หนึ่งข้อนะครับ ตอนนี้อยู่ใต้ท้องมังกรนะครับ ขาลงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางนะครับ ขาลงอยู่ตรงกลางนะครับ สูงประมาณตึกหกสิบชั้นนะครับ
อ่านลูกก่อน ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ ก็เดินไม่ไหวนะครับ อยู่ใต้ท้องมังกรนะครับ อันนี้ก็เหือแตกภาคเลยนะครับ อยู่ใต้นี้ห้ามดูดบุหรี่นะครับ ขาขึ้นต้องใส่ต้องถอดรองเท้าขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็พักก่อนนะครับเดินไม่ไหวนะครับ นี่ใกล้จะถึง ข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใต้ท้องมังกรนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวชมได้นะครับอยู่ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ คือแดนมังกรนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่สุพรรณมุดไม่ได้นะครับแต่ที่นี้เดินมุดได้นะครับ อันนี้คือของจริงนะครับแดนมังกรตัวจริงนะครับ อยู่ใต้ท้องมังกรนะครับใกล้จะถึงสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือโค้งสุดท้ายก็ถึงข้างล่างแล้วนะครับ เย็นดีว่ะ นี่ก็คือใกล้จะถึงข้างล่างแล้วนะครับ ใกล้ถึงข้างล่างแล้วนะครับ นี่คือหางหางสุดท้ายแล้วนะครับ คือ แดนมังกรนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ
ครับ ครับ
ขาสั่น สูงอยู่แข็งแรง
เดี๋ยวนั่งก่อนไม่ไหวแล้ว
เนี่ยมังกรนะครับ
นั่งก่อน
สูงสุดเลยครับ
ขาสั่นหมดเลย
อยู่ สมุทรสาครไอ
ขาสั่นอยู่
สามพรานนะครับ มาทางนี้ก่อน นี่นะครับวัดสามพรานนะครับ คือสวยที่สุดนะครับ แดนมังกรนะครับ สาวพม่าเต็มเลยนะครับมีแต่หน้าตาสวยๆนะครับ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ